สำหรับวันนี้นะครับน้ากบมาตกปลาหน้าดินนะครับ ที่ ยักษ์ปาร์คนะครับ บางปะอินจังหวัดอยุธยานะครับ ปลากินแล้วครับผม ตัวแรกครับตัวแรก ตัวแรกปลาอะไรเอ่ยอยู่ครับอยู่ ด้วย มีไซส์มีไซส์ ไม่เบาแล้วอ่ะ อ๋อได้ครับได้ นี่ครับตัวแรกเป็นปลากระมังนะฮะได้แล้วนะครับ ลงไปไม่ถึง10 นาทีได้แล้วนะครับ1ตัวนะครับปลากระมังนะครับ อยู่ครับอยู่ ได้แล้วครับตัวที่สอง โอ้มีไซส์แล้วครับ เฮ้ยตัวนี้ดีตัวดีมากเลยครับมีไซส์มีไซส์ อุ้ย โอ้โหตะโกกมาแล้ว นี่ครับ โทฟี่วันนี้มาอีกแล้ว นี่ครับตะโกกสวยๆเลย นี่ครับยอด ตัวที่สองแล้วนะครับไวมากเลยนะครับ หลิวก็กินครับนี่โอ้โหตัวดีด้วยครับหลิวหลิวหลิวโอ้โหได้แล้วครับ นี่ครับ โอ้โหนี่นะครับชิงหลิวก็กินนะครับ โอ้โหได้นะครับกำมังอีกแล้วนะฮะ นี่ครับชิงหลิวก็กินดีนะครับ นี่ได้แล้วนะครับ ตัวแรก ฮะคันริมกินอีกแล้ว อยู่ครับอยู่ครับผม ตัวที่สามแล้วครับปลาหน้าดิน อะไรเอ่ยน่าจะเป็นปลากระมังนะครับใช่จริงๆด้วยครับปลากระมัง นี่ครับได้อีกแล้วนะครับตัวที่สามปลาหน้าดินนะครับ สุดยอดครับผม อันนี้เหมือนจะมีปลานะครับ อันนี้ทิ้งไม่นานเลยเหมือนจะมีปลาติดนะครับ จะมีปลาติด หรือติดกันเอง โอ้ติดกันเอง แต่ก็น่าจะมีปลานะ แต่ก็ติดกันเองหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน อุ้ยมีปลาครับมีปลามีปลา มีปลาครับผมโอ้โห สองตัวเลย โอ้โหเบลเลย โอ้โหกำมังไซส์ใหญ่ นี่ครับโอ้โหทิ้งไว้นานนะครับ นี่ ปลากินเฉยนะครับนี่สองตัวเบิ้ลเลย โอ้โห เข้าดีจังเลยครับนี่สองตัวเบิ้ลเลยนะ โอ้โหไม่ได้ดูเบ็ดนานนะครับนี่สองตัวเบิ้ลเลยนะครับ ได้แล้วครับนี่เป็นไง เป็นไง ได้กระแห่ทองครับผมนี่ชิงหลิว ชิงหลิวตัวที่สองนะครับนี่ กระแห่ตัวไซส์ งามๆนะครับไม่ใหญ่มากนะ พอใช้ได้ครับ ได้แล้วครับได้แล้วครับโอ้โหตัวดีด้วยครับตัวดีด้วยครับ อุ้ยอุ้ยปลาใหญ่ปลาใหญ่ปลาใหญ่ครับ ปลาใหญ่อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยปลาใหญ่ ยังไงดี โอ้ปลาใหญ่ครับปลาใหญ่ โอ้ ปลาอะไรอ่ะ ปลาพรมครับผม ปลาพรมหูเหม็น นี่ครับได้ปลาพรมหูเหม็นครับ ชิงหลิวได้ผมหูเหม็นใหญ่ครับนี่ แน่นอนจริงเลยชิงหลิว โอ้โห วุ่นวายเลยครับ ผมกินเฉยเลยนะครับปลาพรมหัวเหม็นนะครับได้จากการตกด้วยคันชิงหลิวนะครับริมตลิ่งนี่เองนะครับ นี่นะครับใคร จะมาตก ชิงหลิวที่นี่ก็มีตัวกินนะครับ โอ้โตโตโต โตโตครับปลาหน้าดินตัวโต นี่ครับ โอ้ไม่รู้จะเซ็ตกล้องไงกับปลาหน้าดินตัวโต นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับปลาหน้าดิน ปลาหน้าดินใหญ่เลย นี่ครับ โอ้โห ไอ้เหี้ยนึกว่าปลาใหญ่ ปลาใหญ่จริงครับแต่เป็นปลาช็อกเกอร์ โอ้ โอ้ยปลาช็อกเกอร์ โอ้ แล้ววุ่นวายปลาช็อกเกอร์อย่างใหญ่เลยนี่ โอ้โห โอ้โห นึกว่าปลาอะไรปลาช็อกเกอร์นี่เอง โอ้โห นี่ครับ ดึงเบ็ดนึกว่าปลาใหญ่แล้ว มันก็ใหญ่จริงนะเป็นโลเลยเนี่ยนะครับ นี่ได้อีกแล้วนะครับมาทีไรไม่เคยผิดหวังนะครับ ปลากินครับผม ปลากินปลากิน อันนี้ปลากินครับ อันนี้ปลากินครับ อุ้ยมีไซส์แล้ว โอ้โหตัวนี้ ปลาโกกก็มั้งไซส์ดีครับ อย่าให้เป็นช็อกเกอร์อีกก็แล้วกัน มีไซส์ครับมีไซส์ นี่ครับ โอ้โหอย่าหลุดนะครับ มาครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับมีไซส์โอ้โห trophy แน่ๆวันนี้ อย่าหลุดนะ โอ้โห ได้อีกแล้วครับปลาพรม นี่ครับท่านผู้ชม อุ้ยมีไซส์ครับผมหัวเหม็น ว้าวได้อีกแล้วครับผม ปลาพรมหัวเหม็นนะครับไซส์ใหญ่นะ นี่คือ trophy ของวันนี้นะครับเป็นปลาพรมหัวเหม็น ด้วยลำขนมปังตกตะกร้อหน้าดินนะครับ นี่ครับไซส์ประมาณ 7-8 ขีดเลยทีเดียวนะครับนี่นะครับ ท่านผู้ชมครับมีปลาเข้ามากินนะครับ นี่นะครับ โอ้กับเก็บเบ็ดแล้วปลาเข้ามากินลากลงนี่เลย นี่ครับและนี่คือผลงานปลารวมวันนี้นะครับ ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะวันนี้ ใช้ได้เลยนะครับหมานเหมือนกันนะครับ นี่นะครับมาแค่2 ชั่วโมงนะครับมาดู นี่นะครับ นี่นะครับ2 ชั่วโมงนะครับนี่ ดูกันใกล้ๆชัดๆนะครับนี่